ไงคะเห็นบอกว่าจะบวชเตรียมบวชแล้ว
ครับก็บอกไว้นานเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนั้นก็ยังติดถ่ายละครด้วยแล้วช่วงนี้ถ่ายละครปิดแล้วก็ มีแข่งบาสที่ขอนแก่นเกมอีกแล้วก็ มีงานอีเวนต์บ้างเงี้ยครับก็พยายามเคลียร์งานอยู่ครับครับ
เรียกว่าตอนนี้เคลียร์คิวเรียบร้อย
ก็เคลียร์เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วแต่ว่าปลายเดือนไม่แน่อาจจะต้องมีไปต่างประเทศครับก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับ
มีการบอกผู้ยงผู้ใหญ่ไว้ไหมคะว่าเดือนหน้าจะไม่รับงาน
ก็เดี๋ยว เอ่อก็มีบอกผู้ใหญ่ว่าละครขอเบรกครับ
ค่ะ
ครับส่วนส่วนอย่างอื่นก็ยังไม่ได้บอกอะไรครับแต่ว่าใกล้ๆคงจะเอ่อเข้าไปไหว้
ลาบวช
ลาลาบวชกับพวกผู้ใหญ่
เดือนหน้าเลยใช่ไหมคะบวชเดือนหน้าเลย
ก็น่าจะนะครับน่าจะครับ
วางไว้ประมาณกี่กี่สัปดาห์
บวชกี่วันครับ ตั้งใจ
ก็แป๊บเดียวครับก็ประมาณอย่างน้อยๆก็อาทิตย์หนึ่งครับ ต้องดูอีกทีว่าอยู่ได้นานแค่ไหนครับดูเลิกเลิกศึกด้วยอะไรเงี้ยครับ
บวชวัดไหน
บอกกับคุณพ่อคุณแม่ไว้ยังไงบ้างอะคะตอนที่ตั้งใจ
ก็บอกไว้ตั้งบอกไว้พักหนึ่งแล้วครับว่าเออตอนที่คิดได้ว่าแบบจะบวชก็บอกไว้ว่าจะบวชอะไรเงี้ย เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ซีเรียสครับก็ไปดูวัดเอาละกันไปหาฤกษ์เอาเองแล้วกัน ครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสครับ และเขาก็ไม่มีประสบการณ์ทางนี้ด้วยเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบว่าที่บ้านเป็นคนจีนครับก็
ก็เลยไม่ค่อยได้บวช
ไม่ไม่เคยไม่เคยมีใครบวชในบ้านครับ
อ่าแล้วทำไมเรา
เตรียมหาคนถือหมอนหรือยัง
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับอยากจะมีเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่มีจริงๆช่วงนี้ครับผม
จะชวนแตงโมถือหมอนไหมคะ
<laughs> ครับก็เป็นเพื่อนกันครับ เป็นเพื่อนกันแล้วไปถือเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบเป็นข่าวอีกครับครับผม
อ้วนครับเอ่อบวชเสร็จแล้วนี่คือเราจะเตรียมเหยียดเลยไหมครับ
แต่ก็คือ
ครับก็ยังครับต่อให้ต่อให้มีแฟนก็ยังครับคงอีกนานครับน่าจะ หลัง สามปีเป็นต้นไปครับอีกนานครับ
แสดงว่าพี่โสดมาพักใหญ่แล้วใช่ไหมคะพี่อ้วน
ครับ ครับก็เหมือนว่าแบบมันพอดีมันมีข่าวเยอะครับมันก็เลยแบบว่า จะจีบใครทีมันก็ไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่
เพราะว่าเห็นว่าทุกครั้งที่ที่ อ้วนจะจีบนี่ก็คือเหมือนกับว่าต้องดูใจนานแล้วสุดท้ายคืออ้วนไม่ได้สนเขาหรือเปล่า
ครับก็จริงๆแล้วก็อยากจะดูนานๆเหมือนกันเพราะว่า บางทีเนี่ยดูกันแรกๆมันอะไรมันก็หวานชื่นไปหมดพอแบบหลังๆเนี่ยมันก็แบบเหมือนแบบว่ามันอาจจะเข้ากันไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับ
เราเลือกเยอะเราเจ้าชู้
เรา เอ้ยมันไม่ดีทั้งสองอย่างเลยนี่นะ
สเปคเปลี่ยนไหมคะตอนนี้โตขึ้น มองหาผู้หญิงแบบไหน
<laughs> ก็ สเปคชอบแบบ อารมณ์ดีครับชอบแบบยิ้มแย้มแบบเจอกันก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับแล้วแบบไม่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 ชอบทะเลาะไม่ชอบทะเลาะครับแล้วก็แบบบุคลิกภายนอกก็ดูดีด้วยครับ ไม่ใช่แบบว่า
ตลกอย่างเดียว
ไม่ใช่แบบว่าดู ภายในอย่างเดียวดูภายนอกด้วยครับก็ก็ต้องเป็นคนแบบเออบุคลิกดีแบบ ดูดีครับครับผม
ก็คือชอบผู้หญิงสวย
แล้วก็ แล้วก็ active นิดนึงอารมณ์ดีครับ
จริงๆตอนนี้มีคนคุยด้วยหรือเปล่า
hyper นิดๆก็ดีครับ ครับผม
จริงๆตอนนี้มีคนคุยด้วยอยู่หรือเปล่า
มีคนคุยไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผม พี่ก็โทรมาหาผมก็ได้นะครับ
<laughs> โสดมากเลยสนิทเลยใช่ไหม
ครับก็โสดสนิทเลยนะครับโสดสนิทเลย
อืมปีนี้จะมีหลัง
ครับ ยังไม่มียังไม่มีใครที่แบบว่า จะเป็นเป้าหมายเลย
อืม
<laughs> ไม่มีเลยครับ
ค่ะหลังบวชจะมีงานอะไรใหม่ๆหรือว่ามีวางแผนในปีนี้ตั้งใจอยากทำอะไรไหมคะ
อาจ อาจจะมีครับอาจจะมีงานใหม่ๆครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ครับยังยังไม่ชัวร์ครับผม ยังไงถ้าเกิดมีอะไรก็เดี๋ยวก็เปิดตัวอีกทีครับผม